ถ้าใครที่ติดตามข่าวมาโดยตลอดนะครับ ก็น่าจะทราบดีว่าเมื่อไม่นานมานี้ Xiaomi เขาได้ประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งออกมา ซึ่งมันก็จะมีชื่อว่า Redmi Note เจ็ด คือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเป็นมือถือที่หลายคนให้ความสนใจแล้วก็หลายคนทั่วโลกจับตามองมันมากๆนะครับ กับราคาเริ่มต้นที่เปิดมาไม่ถึง ห้าพัน บาท แล้วสเปคใส่มาสุดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Snapdragon หกหกศูนย์ กล้องหลังคู่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว ถ้าเป็นมือถือยี่ห้ออื่นขายคุณไม่ได้แน่นอนในราคาที่ถูกขนาดนี้ และหลังจากที่ Redmi Note เจ็ด นะครับ เปิดตัวมาวางขายครั้งแรกที่ประเทศจีนแบบ flash sale เขาสามารถขาย Redmi Note เจ็ด ไปได้นะครับ หนึ่งแสน เครื่องภายในเวลาเพียงแค่ เก้า นาทีเพียงเท่านั้น ล่าสุดคู่แข่งคนสำคัญของ Xiaomi นั่นก็คือ Realme เขาก็ได้ประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ออกมาเช่นเดียวกันนะครับ กับสมาร์ทโฟนรุ่น Realme สาม มันจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Xiaomi Redmi Note เจ็ด โดยตรงเลย ส่วนมันจะมีอะไรที่น่าสนใจไปมากกว่านี้บ้าง เดี๋ยวเราลองมาฟังบทสรุปของผมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับสมาร์ทโฟนรุ่น Realme สาม อันดับแรกสิ่งที่เราคาดหวังเลย ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นมือถือสเปคโหดแล้ว ราคามันจะต้องไม่แพงมาก และเป็นราคาที่ย่อมเยาทุกคนสามารถซื้อมาใช้งานได้นะครับ Realme เขาก็เปิดตัวมาพร้อมกับราคาเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะถูกมากๆนะ ราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นในรุ่นแรม สาม กิกะไบต์ หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก เปิดตัวมากับราคาเพียงแค่ สี่พัน บาทเท่านั้น และคนไหนอยากจะได้แรมเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สี่ กิกะไบต์ แล้วก็หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก คุณก็เพิ่มเงินอีกไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะว่ารุ่นนั้นก็จะวางขายในราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เป็นราคาที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ ถ้ามีแผนนะครับนำเข้ามาวางขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ผมว่าราคาก็จะแพงขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ นิดๆหน่อยๆ สิ่งนี้เราก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้ว สอง เป็นมือถือที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู MediaTek Helio พี เจ็ดสิบ ในราคาที่ถูกที่สุดในโลกแล้วตอนนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับมือถือในประเทศไทยรุ่นดังๆเลยนะ อย่าง OPPO เอฟ เก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้เป็น ซี พี ยู Helio พี หกสิบ แต่ว่าใน Realme สาม นะครับ ใช้ ซี พี ยู เป็น Helio พี เจ็ดสิบ แรงกว่า พี หกสิบ และราคาถูกกว่าด้วยนะฮะ OPPO หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ขายเพียงราคา สี่พัน บาทเท่านั้น และประสิทธิภาพของ พี เจ็ดสิบ นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ พี หกสิบ แล้วรุ่นก่อนหน้านี้ก็คือการประมวลผลต่างๆจะรวดเร็วขึ้นถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การประมวลผล เอ ไอ จะรวดเร็วขึ้นนะครับกว่า พี หกสิบ ถึง ส สามสิบเปอร์เซ็นต์ หน่วยประมวลผลกราฟิก Mali จี เจ็ดสิบสอง เอ็ม พี สาม ถามว่าเล่นเกมได้ดีขนาดไหน เท่าที่ผมลองไปเล่นมาใน Oppo เอฟ เก้า จะเป็น Helio พี หกสิบ ใช้การ์ดจอน่าจะตัวเดียวกัน แต่ว่ามีการเพิ่ม speed ขึ้นมานะครับ จาก แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์มาเป็น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ใน พี เจ็ดสิบ คือ พี หกสิบ จะ แปดร้อย พี เจ็ดสิบ จะ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะฮะ การเล่นเกมน่าจะไม่ได้แตกต่างกันมาก เท่าที่ลองมาคือ อาร์ โอ วี นะฮะ เล่นได้เลย หกสิบ เฟรมลื่นๆ แล้วก็ พับ จี ปรับได้สูงสุดถึง เอช ดี แล้วก็ frame rate สูงนะฮะ ก็เล่นได้ลื่นไหลเช่นเดียวกัน สรุปได้ว่าน่าจะเป็นการ์ดจอที่เหมาะสมสำหรับการเล่นเกมแน่นอน ส่วนคะแนนที่ลองทดสอบดูในแอปพลิเคชัน AnTuTu นะครับ มันก็จะได้ผลคะแนนออกมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คะแนน น่าจะเทียบเท่ากันกับฝั่ง Snapdragon ก็คือรุ่น Snapdragon หกหกศูนย์ สาม กล้องหลังมาแบบคู่นะครับ ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด บวก Depth Sensor ช่วยเก็บความลึกตื้นภาพในโหมด Portrait นะครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ฟีเจอร์ที่น่าสนใจเลยในกล้องถ่ายรูปด้านหลังเขาก็จะมีทั้งฟีเจอร์ เอ ไอ Scene Detection ตรวจจับการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็จะปรับเปลี่ยนโหมดให้แบบอัตโนมัติ มี Nightscape Mode ถ่ายภาพในที่มืดหรือว่าตอนกลางคืนนะครับ ได้ภาพที่สว่างขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องใช้ขาตั้งกล้อง มีโหมด Portrait หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอ มีฟีเจอร์ Chroma Boost นะครับ ช่วยเพิ่ม Dynamic ของภาพ แล้วก็ถ่ายภาพออกมาแล้ว สีสันก็จะสวยงามสดใส วิดีโอรุ่นนี้จะรองรับการถ่ายวิดีโอในความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็รองรับฟีเจอร์ Slow Motion แบบ เก้าสิบ เฟรมต่อวินาที ส่วนกล้องด้านหน้าเขาก็จะให้มาอยู่ที่ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ค่า เอฟ สองจุดศูนย์ แล้วก็มีเทคโนโลยี เอ ไอ Beauty ติดมาให้ด้วยในกล้องถ่ายรูปด้านหน้า สี่ แบตเตอรี่ความจุ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ถือว่าค่อนข้างที่จะให้มาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ยังเสริมด้วยระบบ เอ ไอ Power Master ที่จะเข้ามาช่วยในการจัดการพลังงานต่างๆในตัวเครื่อง แล้วก็ทำให้ประหยัดแบตได้เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้อาจจะยังไม่รองรับระบบชาร์จไวนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ยังคงใช้แบบ Micro ยู เอส บี อยู่เหมือนเดิม ห้า ดีไซน์สวยมากนะครับ โดยเฉพาะด้านหลัง เพราะว่าฝาหลังเนี่ยมันจะมีการเล่นสีให้ด้วยนะฮะ คือจะมีสีให้เราเลือกทั้งหมด สาม สี สีมันก็จะมีแบบ สอง สีผสมกันนะครับ อย่างสีแรกก็จะเป็น Dynamic Black Radiant Blue นะครับ แล้วก็ Classic Black ก็เลือกได้ตามความชอบเราเลยว่าเราต้องการสีแบบไหน หก หน้าจอแสดงผลจะมากับหน้าจอแบบ Dew Drop Display นะครับ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดสองสอง นิ้ว ความคมชัดระดับ เอช ดี Plus และก็กระจกเนี่ยจะครอบทับด้วยกระจกกันรอย Gorilla Glass สาม ระบบการเชื่อมต่อมือถือรุ่นนี้เขาจะรองรับการใช้งานอยู่ที่ สอง ซิมนะครับ สามารถที่จะเพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ รองรับการใช้งาน สี่ จี Wi-Fi จะยังไม่รองรับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เป็นเพียงแค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้น รองรับการใช้งาน จี พี เอส ระบบปฏิบัติการ Android ตอนนี้ใช้เป็น Android ในเวอร์ชัน เก้า Pie แล้วก็ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชัน หก ฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจนะครับในโทรศัพท์เครื่องนี้ก็จะมีทั้งฟีเจอร์ เอ ไอ Face Unlock และก็ระบบสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังของตัวเครื่อง สำหรับการวางจำหน่ายของ Realme สาม ในตอนนี้จะเป็นเพียงแค่การเริ่มวางขายในประเทศอินเดียก่อนเพื่อนนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไป ส่วนประเทศอื่นๆล่ะ มีสิทธิ์ไหม อย่างไทยล่าสุดเนี่ยผมได้ข่าวมานะครับว่า Realme สาม ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกสทช และก็หวังว่าอีกไม่นานนี้เขาคงนำเข้ามาวางขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแน่ๆนะครับ และก็ราคาอาจจะสูงขึ้นกว่าประเทศอินเดียสักประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ยังไงก็ฝากให้ทุกคนนะครับติดตามข่าวสารกันอีกที ถ้าหากว่าใครดูคลิปนี้จบแล้วชอบคุณก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ